2 ปีที่ผ่านมาปี 63 ปี 64เนี่ยอยู่ที่อย่างที่ว่าครับ87 สตางค์บ้าง 88 สตางค์บ้าง มาปีนี้เนี่ยอยู่ที่8บาท56 สตางค์
นะครับผมยังยืนยันเหมือนเดิมหนึ่งต้องกับการอุดหนุนนะครับรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีการลดภาษีเพื่อให้ราคาน้ำมันมันต่ำลงนะครับตอนนี้คงหนีไม่พ้นแหละต้องไปเจรจาโรงกลั่น ให้ราคาน้ำมันมันต่ำลงไม่งั้นรัฐบาลอยู่ยากนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนการเลือกตั้งในปี 2566 จะทำให้รัฐบาลอยู่ยากและที่สำคัญต้องพิจารณาในการซื้อระยะกลาง ซื้อหาแหล่งพลังงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นของซาอุดิอาระเบียซึ่งตอนนี้ก็มีการเจรจากับทางซาอุดิอาระเบียเพื่อทำโรงกลั่นใหม่ นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องเหล่านี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จำเป็นต้องทำปล่อยให้ราคาแพงแบบนี้ไม่ได้นะครับข้าวของแพงสินค้าราคาแพงสิ่งที่ตามมาคืออัตราเงินเฟ้อที่จะพุ่งสูงขึ้น นะครับเรื่องนี้แก้ไขได้อยู่ที่ว่าจะแก้ไขหรือไม่ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เข้ามาถ่ายรายการใน รถบ้าน นะครับซึ่งในนี้ก็เป็น บ้านทั้งหลัง นะครับ อยู่ในนี้แล้วก็มี ห้องน้ำ นะครับ มี เครื่อง ทำน้ำอุ่นนะ มีครัว นะ แล้วก็มีไมโครเวฟ มีที่ทิ้งขยะ นะ แล้วก็มีตู้เฟอร์นิเจอร์ มีตู้เย็น นะครับแล้วก็ มีแอร์วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งทำรายการในนี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องของพลังงานแหละราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการพุ่งสูงขึ้นของราคาน้ำมัน นะครับเกิดจากปัญหาสถานการณ์ของโลกไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนคุณกรณ์จาติกามนิตนะครับบอกว่าน้ำมันพุ่งเป็น10 เท่า นะครับเกิดจากโรงกลั่นแบบนี้ก็เรียกร้องให้มีการลด นะครับราคาน้ำมันลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าโรงกลั่นที่สูงผิดปกติ
พรรคกล้าออกมาบอกว่าคนไทยถูกปล้น มีคนถามเฮ้ยไม่แรงไปเหรอปล้นยังไงวะ คือโดยปกติเนี่ยค่ากลั่นน้ำมันเนี่ยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีระดับราคาอยู่ที่ประมาณ 87 สตางค์บ้าง 88 สตางค์บ้างต่อลิตรนะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายคือโรงกลั่นเนี่ยซื้อน้ำมันดิบมา ซื้อน้ำมันดิบมาก็มากลั่นมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูป ซึ่งราคาส่วนต่างตรงนี้เนี่ยคิดออกมาต่อลิตรเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาปี 63 ปี 64เนี่ยอยู่ที่อย่างที่ว่าครับ87 สตางค์บ้าง 88 สตางค์บ้าง มาปีนี้เนี่ยอยู่ที่8บาท56 สตางค์นี่คือค่ากลั่นตัวจริงเลยนะครับเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยเราไปคำนวณดูมา ถามว่าทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นได้ 10 เท่า และเพิ่มขึ้น 10 เท่าโดยที่ต้นทุนการกลั่นไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ ต้นทุนการกลั่นเหมือนเดิม ปี 63 เท่าไหร่ ปี 64 เท่าไหร่ ปี 65 ก็ประมาณเท่าเดิม แต่กลับกลายเป็นว่าโรงกลั่นคิดค่ากลั่นสูงขึ้น 10 เท่า ซึ่งความหมายคืออะไร ความหมายคือราคาน้ำมันเนี่ยมันสูงขึ้นประมาณ 6-7 บาทนะครับ เมื่อเทียบกับค่ากลั่นในปีที่ผ่านๆมา แล้วมันมาสูงขึ้นในช่วงที่ราคาน้ำมันดิบมันสูงขึ้นพอดี เอ๊ะมันเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมเหรอที่มาทำกำไรกันถึงขนาดนี้ นี่คือสาเหตุที่เราถึงใช้คำว่าปล้น แล้วพอมาดูนะครับว่าอ้าวแล้วโรงกลั่นนี่เป็นของใครบ้าง ก็ประเทศไทยเรามี 6 โรงกลั่นนะครับ 4 โรงกลั่นเนี่ยเป็นของปตท ปตทเป็นของใคร ปตทเป็นของประชาชน เป็นรัฐวิสาหกิจ โอเค มีผู้ถือหุ้นคนอื่นมาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ยังเป็นรัฐ ความหมายก็คือปตทยังเป็นรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติ มันจึงมีความจำเป็นครับที่เราต้องออกมาตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงปล่อยให้เราโรงกลั่นเนี่ยเขาคิดค่ากลั่นสูงขนาดนี้ แล้วที่มันสูงขนาดนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไร เมื่อกี้บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนแล้วมันเกี่ยวกับอะไร วิธีการคำนวณราคาน้ำมันสำเร็จรูปคือน้ำมันที่กลั่นแล้วเนี่ย คือเราไม่ได้เปรียบเทียบกับต้นทุนนะครับว่ามันต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ในการที่จะกลั่นออกมา เราเพียงแค่ยกเอาราคาน้ำมันสำเร็จรูปจากตลาดสิงคโปร์แล้วก็มาหักกับต้นทุนที่แท้จริงที่เป็นราคาน้ำมันดิบที่โรงกลั่นต้องซื้อมา ส่วนต่างเท่าไหร่ นั่นก็คือถือว่าเป็นค่าการกลั่นนั่นเองนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวอย่างที่ผมบอกนะครับว่าต้นทุนการกลั่นมันเท่าไหร่นะช่วงที่ผ่านมาช่วงปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันสิงคโปร์ที่เขาเรียกว่าไซเม็กซ์เนี่ยมันอยู่ในระดับที่สูงมาก เพราะอะไร เพราะว่ากำลังการกลั่นประเทศอื่นเนี่ยคือเขาขาดไม่เพียงพอต่อความต้องการ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยครับ ปัญหาของประเทศไทยนี่ก็คือกำลังกลั่นของโรงกลั่น 6 โรงของเราเนี่ยมีมากเกินกว่าความต้องการในประเทศ เราส่งออกไปตั้งเยอะ เรากลั่นได้วันละ 1.2 ล้านบาร์เรลนะครับ ซึ่งเราใช้ประมาณแค่ 700,000 500,000 เนี่ยเราส่งออก คือพูดง่ายๆสินค้าไม่ได้ขาดตลาด อย่างน้อยในประเทศไม่ได้ขาดตลาดแน่นอน แล้วทำไมคนไทยถึงต้องมาจ่ายค่าน้ำมันเสมือนกับว่าสินค้าขาดตลาดอยู่นะด้วยค่ากลั่นที่สูงขึ้น 10 เท่า คือนี้ค่าการกลั่นเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงมีผลยังไงต่อพี่น้องประชาชนนะครับคิดง่ายๆเลยคือค่าการกลั่นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในที่มาของราคาน้ำมันถ้าค่าการกลั่นณปัจจุบันเนี่ยมันกลับไปอยู่ระดับเดียวกันกับปีที่แล้วกลับไปอยู่ระดับเดียวกันกับ2ปีที่แล้วเนี่ยราคาน้ำมันหน้าปั๊มเนี่ยลดลงทันทีอย่างน้อย7บาท นั่นคือความหมาย และผมขอพูดเพิ่มเติมนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันหน้าปั๊มของประเทศไทยเราเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะครับคือเราอาจจะมีความรู้สึกมันแพงขึ้นอันนี้มันแพงขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาน้ำมันหน้าปั๊มประเทศเพื่อนบ้านเราทุกประเทศเกือบทุกประเทศเนี่ยเราต่ำกว่าเขาที่สุดเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะรัฐบาลเขาช่วยมานะครับอันนี้ก็ต้องพูดความจริงรัฐบาลช่วยผ่านกองทุนน้ำมันที่มาชดเชยค่าน้ำมันในกรณีของดีเซลนี่ชดเชยลิตรละ10 บาทเลยนะครับและแถมจากเดิมที่กระทรวงการคลังก็เคยเก็บภาษีโดยเฉพาะภาษีสัมปทานมิตรช่วงนี้คือเขาก็ยกเลิกตัดลด ลงไปเกือบเหลือประมาณศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ช่วยอยู่และณปัจจุบันถ้าเรามีค่าการกลั่นที่อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเนี่ยเงินชดเชยของกองทุนน้ำมันก็ไม่ต้องสูงมากเท่าขนาดนี้ทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยชดเชยทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อรักษาระดับราคาน้ำมันหน้าปั๊มให้กับพวกเราเนี่ยทำให้เขาติดลบอยู่เดือนละ 20,000 ล้านบาทนะครับตอนนี้สะสมอยู่เกือบ 90,000 ล้านบาทแล้วสิ้นเดือนนี้เดือนมิถุนาเนี่ยทะลุแสนล้านแน่นอน และตอนนี้คือเขาก็ต้องไปกู้ยืมเงินจากแบงก์จากสถาบันการเงินตอนนี้แบงก์เขาบอกว่าไม่เอาแล้วภาระหนี้สินมากขนาดนี้เนี่ยเขาเริ่มมีความกังวลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะชำระหนี้เขาคืนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกองทุนน้ำมันตอนนี้กำลังใกล้จะเดี้ยงไม่สามารถที่จะกู้ยืมเงินเพิ่มเติมคำถามก็คือแล้วจะมาชดเชยค่าน้ำมันให้กับประชาชนคนไทยต่อไปได้ยังไงนี่คือสาเหตุที่เราต้องมานั่งแกะกันครับ ว่าที่มาของราคาน้ำมันที่สูงทุกสาเหตุทุกเหตุผลเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เราทำได้ไหมเรามองว่ารัฐบาลเข้ามาแทรกแซงและมีหน้าที่ที่จะเข้ามาแทรกแซงนะครับเพราะว่าโรงกลั่นกำลังค้ากำไรเกินควรเทียบกับต้นทุนที่เป็นปกติของเขา
คุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับก็ยืนยันว่ามีการสูงกว่าปกติถึงเกือบ10 เท่าตัวเลยทีเดียวและการสูงแบบนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน นะครับเรื่องของโรงกลั่น น้ำมันนะครับซึ่งต่อลิตรเนี่ยสูงขึ้นถึง8 บาทในขณะที่สนธิรัตน์ เลขาธิการสร้างอนาคตไทย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตพลังงานโดยระบุว่าหากจำกันได้สมัยตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นคนที่เริ่มปรับราคาหน้าโรงกลั่น โดยใช้เวลา 7-8 เดือนโดยจนได้สูตรที่สามารถลดค่าโรงกลั่นน้ำมันได้50 สตางค์ซึ่งต้องยอมรับว่าคิดค่าโรงกลั่นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากในทางเทคนิค อย่างไรก็ตามอยู่ที่รัฐบาลกับผู้ประกอบการโรงกลั่นน้ำมันต้องเปิดตัวเลขคุยกันโดยฝั่งผู้ประกอบการย่อมต้องรักษากำไร ของการประกอบการขณะที่รัฐเองก็ต้องรักษาต้นทุนนะครับที่ยุติธรรมต่อประชาชน นะครับเรื่องนี้จึงต้องเป็นความกล้าหาญที่ต้องมีการพูดคุยกันประกอบกับเรื่องของโรงกลั่นเป็นเรื่องการสร้างสมดุลซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่ เครือของรัฐวิสาหกิจนะครับขณะที่สำคัญขณะนี้สำคัญที่ระยะสั้นนะจะช่วยเหลือพี่น้องอย่างไรนะเขาบอกว่าเรื่องของโรงกลั่นตอนนี้ผมบริหารกระทรวงพลังงานผมได้ทำให้เกิดหลักเกณฑ์ปรับโครงสร้างโรงกลั่น ลงจากเดิม50สตางค์ต่อลิตรนะครับดังนั้นการพูดถึงสภาวะน้ำมันนะครับแพงช่วงนี้ต้องบริหารต้นทุนให้ต่ำสุดซึ่งทำได้และเคยทำมาแล้วสนธิ รัตน์นะครับก็ได้บอกแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์นอกจากสนธิรัตน์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีหม่อมหลวงกรแล้วก็มีกรจาติกาวนิช นะครับก็พูดในลักษณะเดียวกันนะครับทำไมมันเกิดแบบนี้โรงกลั่นของเราทำไมมันเป็นกลายเป็นรัฐวิสาหกิจจากเดิมมันเป็นของรัฐ ที่ผ่านมาปตท.นะครับก็เคยเป็นของ รัฐ 100% แต่ไปไปมามาทำไมกลายเป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับปตท.ถูกขายทอดตลาดในยุคของทักษิณชินวัตรนะครับมีการขาย ทอดตลาดแล้วก็มีต่างชาติและมีครอบครัวของเขาเนี่ยเข้ามาทำการยึดครองนะครับหุ้นในปตท.ทำให้เป็นต้นเหตุทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้น ส่วน นะครับ โรงกลั่นเนี่ยก็ถูกขายไปในสมัยนายอานันท์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก่อนจะพ้นจากตำแหน่งก็มีการขาย นะฮะโรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็ทำให้เป็นกลายเป็นรัฐวิสาหกิจนะมีต่างชาติเข้ามาทำการครอบครองปัญหาเรื่องของราคา นะครับที่กำลังพุ่งสูงขึ้นขณะนี้ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาราคาน้ำมันรัฐบาลก็มีการอุดหนุนอย่างต่อเนื่องแหละระยะสั้น นะครับต้องทำการอุดหนุนระยะกลางต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ระยะยาว นะครับต้อง สร้างแหล่งพลังงานใหม่นะครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้านะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ประเทศไทยสามารถผลิตได้ทำได้ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรอันนี้รัฐบาลทำไปแล้วแต่ตอนนี้ ปัญหาเรื่องน้ำมันที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นเพราะอะไรเพราะสหรัฐอเมริกาไปทำสงครามในยูเครนโดยยุให้ยูเครนนะครับทำสงครามกับรัสเซีย จึงเป็นที่มาของ ความขัดแย้งและก็ส่งผลทำให้ซาอุดิอาระเบียและกลุ่มตะวันออกกลางขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางไปยังตะวันออกกลางเพื่อทำการเจรจากับทางฝั่งของซาอุดิอาระเบีย เพื่อขอลดราคาน้ำมันแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการเดินทางไป ราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นสำหรับในประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศเดียวที่พุ่งสูงขึ้นนะทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นเหมือนกันบางประเทศหนักกว่าเราโดยเฉพาะลาวปากีสถาน น้ำมันไม่เพียงพอนะครับในประเทศไทยตอนนี้รัฐบาลควรจะทำยังไงนะครับผมยังยืนยันเหมือนเดิมหนึ่งต้องกับการอุดหนุนนะครับรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีการลดภาษีเพื่อให้ราคาน้ำมันมันต่ำลงนะครับตอนนี้คงหนีไม่พ้นแหละต้องไปเจรจาโรงกลั่น ให้ราคาน้ำมันมันต่ำลงไม่งั้นรัฐบาลอยู่ยากนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนการเลือกตั้งในปี 2566 จะทำให้รัฐบาลอยู่ยากและที่สำคัญต้องพิจารณาในการซื้อระยะกลาง ซื้อหาแหล่งพลังงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นของซาอุดิอาระเบียซึ่งตอนนี้ก็มีการเจรจากับทางซาอุดิอาระเบียเพื่อทำโรงกลั่นใหม่ นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องเหล่านี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จำเป็นต้องทำปล่อยให้ราคาแพงแบบนี้ไม่ได้นะครับข้าวของแพงสินค้าราคาแพงสิ่งที่ตามมาคืออัตราเงินเฟ้อที่จะพุ่งสูงขึ้น นะครับเรื่องนี้แก้ไขได้อยู่ที่ว่าจะแก้ไขหรือไม่นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเราพร้อมโยกันโมเรา พวกเราล้วนพงเผ่าศรีวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจ เรียกตนว่าไทยดินแดนพื้นใหญ่ ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้วายพลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเข้าเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรกระเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเลือดและเนื้อพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจ แดนดินทินไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้ยากบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดิน ท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมา ด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธทอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน